จะหนีไปไหน ยังไงวันนี้ หนีไม่พ้นหรอก
หยุด
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
เป็นผู้ชาย ไล่ทำร้ายสตรีเพศหน้าแบบนี้ เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมียรู้หรือเปล่า
เฮ้ย ใจเย็นไว้มึงใจเย็น
เพชรนิน
กูจัดการเอง
แม่นาง เอาลูกโป่งไปไว้ทำไมเนี่ย ให้มันวิ่งไล่เจาะอยู่ได้
เรามาที่นี่ ต้องการขอผ่านทาง
จะไปไหน
เข้าสู่ศิลานคร
เดิน
ไม่ใช่ท่านสองคน มาสร้างความชั่วความเลวขึ้นแบบนี้ ถ้าขืนทำท่าทางแบบนี้แล้วก็ ร่วมทางไม่ได้แล้วกลับโกศลนครไป
เฮ้ย ไอ้หน้าหล่อ กับไอ้หน้าจังไร
อะไรนะ
น่ารักเหลือเกินชอเลาะจังไอ้หน้าส้นตีน
เฮ้ย เอาอะไรเนี่ย
มึงขับอะไร
รถแทงแม่ง
เราบอกให้กลับโกศลนคร
เฮ้ยมึงฟังกูให้ดีด้วย ยังไงกูอ่ะกูไม่กลับเว้ย
ไอ้เพชรดินจะกลับหรือไม่กลับ
เดี๋ยวคุณว่ะ
มันว่ากับผม
เดี๋ยวกูเองเฮ้ย
เสียด้วย
ยังไง
ขอคอพะยะค่ะ
ให้มาทำอะไรเนี่ย
ผ่านเมืองพะยะค่ะ
ให้มาผ่านเมือง
ใช่พะยะค่ะ
แล้วมึงมาทำอะไร มาไล่ป้ามเขายังไม่พอ มึงกล้ามาด่า
พง
อุปราชไขรู
พงก็ฉันไม่ได้ด่าพงดูหน้ามันสิ
ไม่ต้องพูดแล้วมึงกลับไปเลยเฮ้ย ใครวะเนี่ย
โอ้โห
แม่งจะง่วง
ใครเนี่ย คนเลย
ไปไล่ไปกลับไปเลย
นี่คนมะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
คนบ้าอะไร สูงที่คอนโด
ไป
สูง
ไปที่
รอสิโอ้ใจร้อนเหลือเกินเรื่องนี้ นายเรา
เถียงกับเขา
เป็นทหารแทนที่ออกรบออกทำสงครามมาไล่พวกผู้หญิง ทำไมได้ใส่ชุดแบบมันไง ไปเข้าไปเอาทีละไป
ไปชัด
ใจไม่ดี
ตายแล้วโอ๊ยตายแล้ววะยุลี อกสั่นขวัญหายหมดเลยลูก แม่ไม่ลี
บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าพี่คะ
แม่ไม่เป็นอะไร แต่แม่ตกใจสุดตัวเลยลูกขวัญหายไปแล้ว
ใจเย็นเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดการให้เพคะเสด็จแม่
จัดการเลย
แบบนี้เนี่ยมันหมิ่นเกียรติกันมากเกินไปแล้วหม่อมฉันยอมไม่ได้ใจเย็นนะ
ที่แม่สอนไว้
ขอโทษเอง
อ๋อนี่เห็นเขาผู้หญิงทำไมเห็นเขาเป็นบ้านเล็กเมืองน้อยนี่คิดจะมาแก้ลงคอทำนี้ได้ไงพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเลยใช่ไหมเห็นเขาเป็นผู้หญิงน่ะบ้านเมืองนี้มีผู้นำเป็นผู้หญิงแต่เราเป็นผู้ชายแกผู้หญิงรู้หรือเปล่าทำแบบนี้มันไม่ถูกไม่ต้องเข้าใจไหม
ขอโทษ
ไปแล้ว
ขอโทษ
ขอโทษเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวว่าฉันจะด่าใหม่
คุยเลย
ทำแบบนี้มันใช้ได้ยังไงตบสองสอน
ไปลูกแม่ช่วย ไม่ดีลูกฉันดีแน่นอน
คนเมื่อกี้เขาพูดไม่ดีเลยจ้ะ
อ้าว
พูดจาไม่ดีเลยเราอะ
ไปว่าเขาไหม
กูยังไม่ได้พูดเลยมึงไม่ได้ยินไง
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยที่พูดจาไม่ดีไป
เสียงเงียบ
ได้ยินไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อะไรไหมคะ
อะไรอ่ะสิ่งที่สอนไปทำไมไม่จำพูดเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าไปเอาน้องทำตนกับผู้ชายผู้ชายมันไว้ใจไม่ได้
ก็คือ
ประสบการณ์เขาเยอะคนเนี้ย
เดี๋ยวแม่จัดการเองดูตัวอย่างและจำด้วย
ไม่เอาแล้ว
นี่ฉันจะบอกอะไรมาให้นะตัวแบบเนี้ยมันนิสัยไม่ดีเขาเรียกไม่น่าตัวเมียผู้ชายอย่างนี้มัน
ขอโทษคนที่ไม่น่าคุยก่อน ขอโทษสิ
สวยจัด
นี่ล่ะ เล็กเล็กเอ็กไม่ใหญ่ๆเอ็กทำ
เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
จะคุยกับเขาอะ
ทำไม
ไม่เอารถเกรดมายก
เขาไม่ได้หนักขนาดนั้น
รถเก๋งบ้านพ่อมึงสิ
เขาไม่ได้หนักขนาดนั้นคุยได้เดี๋ยวคุยเอง
เหรอ มายืนแน่นอกแน่นใจอยู่ได้
ทำไมล่ะกระดงผู้ใหญ่แน่ จบไหม
กูไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลย
โปรโมทเขาหมดเลย
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยบิ๊ก
เขาร้อนตัวไงมึงพูดถึงอะไรอ่ะ
ไม่ได้คิดเลยนะนี่
มึงไม่ได้คิดเลย
ดูหน้ากูดิ
เราเป็นคนดีอยู่แล้ว
แหม ห่วงแล้วเพคะ
จะพูดไม่ถูกเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ต้องขอโทษแทนเจนนินด้วย นิสัยไม่ดี
ใช่อ่ะคนนั้นนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ครับผม
สู้คนนี้ก็ไม่ได้
จ้ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักด้วย ชื่ออะไรอ่ะ
เขาเหรอ
ครับ
เขาอะนะ มีชื่อว่า
อะไร
แรม
อะไรนะครับ ครับ เดี๋ยวอีกเที่ยวช้าๆเลย
มึงไม่ได้ยินไงน่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เขาบอกว่าเขาชื่ออีแพม
หูดีนะมึงอะ
แพมเหรอ
น้องแพมเพิร์ดเหรอครับ
จันแรมชื่อจันแรม
ก็บอกเลยชื่อจันแรมแพมแพมแพม
โชว์ศักยภาพ
เข้าใจคำว่าวัยรุ่นไหมล่ะเวลาพูดอ่ะ
เอาวัยรุ่น
จันแรมอ่ะรู้จักไหมจันแรมอ่ะ
รู้จักไหม จันแรมรู้จักไหม
จันแรม
เออ
รู้
แล้วตัวเองอ่ะ
ชื่อเฉลิมรัตน์พุทธค่ะ
ชื่อฉลามรัตน์
พุทธค่ะ
อุ้ยตายแล้วทำไมชื่อยาวจังเลยอ่ะ
ก็คุณพ่อตั้งให้มันก็อย่างเงี้ย
ชื่อยาวมันเรียกไม่หนักอ่ะ
เรียกไม่หนัก จะเรียกยังไงอ่ะ
ขอเรียกแบบว่าสั้นๆได้ปะ
เรียกว่าอะไร
เหลิมอย่างเดียวได้ไหม
เหลิม เหลิม เหลิมก็ได้
เหลิมกับแรม
จ้า
มาทำอะไรอ่ะ
นี่ถ้าไม่มีลูกสักนิดกูจีบ
ลูกที่ไห ไม่มี
เหลิมกันแรง
เหลิมกันแรง
ผมรู้ครับ
มึงไม่เกี่ยว
จะได้อยู่กันเหลิมกันแรง
ไม่ต้อง
ไม่เกี่ยวอ่ะ
แต่นั่นแหละทุกสถานการณ์
เออ
เปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้
ไม่ต้องมึงเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนตอนนี้
เหลิม
ครับ
มาทำไรอ่ะ
มาขอผ่านทาง
โอ๊ยมาขอผ่านทางเหรอ
เสียงเป็นไรฮะ
เขินผู้ชายนิดนึงอะไรงี้
เขินผู้ชายด้วยเหรอ ไม่น่าเขินแล้ว
ทำไมล่ะแหมเขาเพิ่งจะอายุ15มานี่เอง เหลิม
ครับ
เหลิมจะขอผ่านทางใช่ปะ
ใช่แล้ว
คือว่าแหลมอะนะก็นั่นแหละสิพี่คะตัดสินใจเองไม่ได้หรอก
แล้วทำไมอ่ะ
ต้องถามน้องสาวก่อน
เฮ้ย น้องที่ไหนไอ้คนนี้บอกเป็นแม่เป็นลูก
ไม่ใช่แต่ตบปากแตกเลยไม่ใช่
แม่ลูกไม่ใช่เหรอครับ
น้องสาว
น้องสาว จริงๆเหรอ
จริง หน้าเหมือนกันเปียบเลย
หน้าเหมือนกัน เหมือนไอ้เกียร์
ใครล่ะโนเกีย
ไป
คุยกับน้องกันนะ
ได้
รอแป๊บนึง
จ้ะ
เดี๋ยวมา ผู้หญิงไม่ทำอะไรไม่เข้าไปเวลาจะไปนะ
เชื่อเขาเลยจริงคนนี้
เขามาขอผ่านทาง ขอผ่านทางแล้วไม่อยากให้ผ่านยังไงไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ได้ได้ยังไงเล่า อ่ะ นี่เขามาดีแล้วก็ต้องดีตอบ
เริ่มตบกันเองซะแล้ว
เหมือนไอ้ของคนเมื่อกี้ที่ไหนล่ะเหรออ้าวก็ทำยังไงเพคะก็ต้องให้ผ่านนะสิ เนาะ
จะดีเหรอเพคะเสด็จแม่
เอ๊ะมันก็ต้องดีสิแม่ว่าไงก็ต้องโอ๊ยพี่ว่าไงก็ต้องว่าอย่างนั้นสิน้อง
ตามสะดวกเลยเพคะ
จริงนะ รอตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มา
มา
หวังแล้วไปเข้าเงี้ย คือว่า
ครับ
คุยกับน้องแล้ว
ว่าไง
น้องโอเค
อ๋อน้องตกลงให้ผ่านใช่ไหม
จ้า
โอ้ถ้าอย่างนั้นดีเลยครับอย่างนั้นไปผ่านเลยไหม
เดี๋ยว
ฮะ
แต่ว่า อยากจะบอกว่า ถ้าอยากจะผ่านทาง ก็ต้องผ่านคนด้วยนะ
ผ่านทางต้องผ่านคนด้วย
ผ่านทางก็ต้องผ่านคนด้วย
แล้วมันผ่านคนไหนอ่ะ
คนเนี้ย
คนเนี้ย
คือว่าผมขอร่วมผ่านด้วยคนได้ไหมครับ
มึงนี่
นี่มึงอยู่เฉยนี่ คนนี้ผมนี่เดี๋ยวเคเองเอามึงมีตัวจำจับเดี๋ยวมึงเชื่อได้ว่ามึงอยากอีกคนนั้นอ่ะเออเชื่อ เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ไม่ได้ ผมมา3 คน เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเพื่อนก่อน มันไม่ยอมหรอกพวกเนี้ย
เดี๋ยวนะ
ได้เฮ้ยนี่
มานี่
อะไร
ไหนเนี่ยคะ เดี๋ยวเขาปรึกษากับเพื่อนเขาก่อน
ได้โอกาสแล้ว
ได้โอกาสแล้ว
จริงเหรอ
มึงโชคดีอ่ะเออใช่ไหม
ดี
มาสามคนใช่ไหมล่ะ
สามคน
สามคนแต่ดูตั้งหน้าตั้งตา ชุดสีเทาอ่ะ
สีเทา
หนังข้าหลวง
ไม่เขาให้ทำอะไรเนี่ยเรายังงงอยู่เลย
กูลืมบอกเลย
มาถึงว่าแบ่งคนเลยกูยังงงอยู่เลยเนี่ย
ลืมบอกเดี๋ยว
มัวแต่จ้องจะให้กูพัวพันกับไอ้นั่นอยู่ได้
เดี๋ยวเราขอให้เราผ่านทางไหม
ทำไร
มึงไม่เอามึงเปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่เปลี่ยนไม่เอา รักเดียวใจเดียว
ผ่านทางต้องผ่านคนก่อน
ผ่านคน
ใช่
กูไม่เอาไม่ถนัดไม่งั้นไม่ผ่านแล้วเรารอนี่ได้
มึงพูดใหม่ดิ
เราไม่ถนัดไม่ผ่านคนเนี่ย
มันจำเป็นทำเพื่อชาติ
จำเป็นด้วยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นคิดว่าทำเพื่อชาติเดียว มาสามคนเขาก็สามเราก็สาม
สามคน อ่ะ
จริงๆแล้วว่าเป็นแม่เป็นลูกกัน
เอาเหรอ
ชุดสีส้มอ่ะเป็นลูกของชุดสีทอง
โอ้
แล้วชุดสีเทาเป็นนางข้าหลวงแน่ๆ
นางข้าหลวง
สีส้มเป็นลูกของอีทองเนี่ย
นางข้า เอ้ย
สีทองเนี่ย
ชุดสีทอง
สีทองเนี่ย
ชุดสีทองนางข้าหลวงเนี่ย มึงเอาไป
กราบส้นตีนอย่างแน่
ไม่เป็นไร
ถามว่ากูอยากได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ลูกเพื่อนเอาไป
เคลียร์ไป
อ้าวแล้วแม่ล่ะ
เอ้าแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
แน่
โอ๊ยทำไมกูต้องคนนี้วะ
นะ
เดี๋ยวรอตรงนี้นะ
เดี๋ยวรอนี้
เดี๋ยวเหลิมไปก่อนนะ
เหลิมไปก่อน
อภิสิทธิ์รอตรงนี้
แน่
การเมืองอีกแล้ว
มันชอบยุ่งกับการเมืองจังวะ
มันยิ่งวุ่นวายอยู่
มันเป็นมุก
ไม่ได้มันเล่นไม่ได้ตอนนี้มันระส่ำระสายบ้านเมือง
ไม่เอาไม่เอา
ระเบิดวางกันให้เกลื่อนหมด
ไม่ได้เจตนา
ไม่เอาอย่าไปเล่นกับเขา
ตัดได้เราตัดเลยไม่เอาแล้ว
อย่าไปเล่นกับเขานี่รีบเล่นจะได้ไปวางอีกสองลูกไง
เฮ้ย
วางอะไร
องค์หญิง ตกลงผ่าน
ตกลงแล้วเหรอ
ครับผม
ตกลงแล้วถามว่า อีกอย่างนึงอยากจะถาม
ถามอะไรก็ถามเยอะจัง
ตอกบัตรเป็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาถามว่าตอกบัตรเป็นไหม ตอกยังไง ตอกไม่เป็นครับตอก
ตอกไม่เป็นเหรอ
ครับ
ไม่เคยทำงานโรงงานหรือไงเนี่ย
โอ้ทำไม่เป็นฮะ
นี่
ตอกบัตรตอกบัตรตอกยังไงตอก
ทำอะไร หน้ามึงฟินมากเลย
เดี๋ยวผมจะลองทำดูอย่างเงี้ย
บ้า
ไอ้นั่นบอกครับ
คือว่าตอกอ่ะมันก็ต้องตอกเช้า บ่าย แล้วก็เย็น
โอ้โห
นี่มีทำออด้วยนะรอบกลางคืนต่อด้วย
มีทำโอด้วย
ใช่
โอ้ยไอ้ลำพังผมไปต่อขนาดนั้นเช้าเย็นยังไม่ไหวหรอกให้นี่ด้วยไหมล่ะ
ไม่เอา
มึงต่อไปไหมเนี่ย
พ่อกูต่อเก่ง
เหรอ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหลังอาหารตอกหมด
เอาจริงอ่ะ
พอตอกเสร็จพ่อกูนั่งอย่างเงี้ย
เฮ้ยตอกหา
มึงบ้าเปล่า
พูดเฉยๆเดี๋ยวคือเอง
ไม่ได้นอน
ถ้าอย่างนั้นไปเลยนะ
ได้ ไป เดี๋ยวโอ้โห ทำอะไรเนี่ย
จัดระเบียบสังคม
เหรอ
รับไม่ได้เลย
จัดเถอะ
นะ
มีเวลาให้จัด
พูดถึงใหญ่เลยอะ
สังคมนี้ชุมชนเยอะนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวเข้าไปอยู่ด้วย
ไม่ได้เต็ม
เต็มเต็มใช่
หวั่นใจ
กลับมาครั้งนี้สวย
คงไม่แคล้ว
จมูกโด่ง
โดนแน่แล้ว
สวยจัดอ่ะ เออโอเค
ต้องโดนแน่แล้ว